สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับความคืบหน้ากองทัพอร,รกันหรือ A.A. ลรุกหนักยึดสองค่ายทหารพมา่าหนีตายเพึ่งอินเดีย ไปที่รัชชินทางตอนใต้กันบ้างนะครับล่าสุดกองทัพอร,รกันหรือ A.A. ไดในยึดฐานทัพสำคัญสองแห่งของฐานพมา่าทำให้ฐานพม่านั้นราว151นายต้องหนีตายพร้อมอาวุธไปพึ่งทหารอินเดียเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันเลยครับสำนักข่าวชิดวินนิวส์รายงานเมื่อ30ธันวาคม2566ว่า กองทัพอร,รกันหรือ AA ได้ยึดฐานทัพสำคัญสองแห่งที่เป็นของกองทัพรัฐบาลเผด็จการทหารพมาร่าในรัชชินห่างตอนใต้ซึ่งถือเป็นพัฒนาการที่สำคัญในความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในภูมิภาคในขณะที่การรุกของกองทัพอร,ร์กันรุนแรงขึ้นกองกำลังทหารเกือบร้อยนายได้หลบหนีข้ามพรมแดนไปยังรัฐมิโซรัมของอินเดียเพื่อขอความคุ้มครองจาก ทางการอินเดียรายละเอียดระบุว่าเมื่อ27ธันวาคม AA ได้ยึดฐานทัพทางยุทธศาสตร์หรือคเวของกองทัพรัฐบาลทหารในเมืองพาลิวาอย่างสมบูรณ์ในขณะที่กองทัพพอยต์377ของรัฐบาลทหารก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพอรกันเมื่อ29ธันวาคม2566และกองทัพอรกัน ยังคงรุกต่อไปในรัฐยะไข่ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นรัฐยะไข่ทางตะวันตกเฉียงเหนือเอเอกำลังโจมตีฐานทัพทหารของรัฐบาลท,ทหารในรัฐชินตอนใต้ในเวลาเดียวกันโดยยึดฐานท,ท,าทัพทหารที่สำคัญของรัฐบาลท,ทหารตามรายงานของสํานักข่าวมิโรซัมกองทหารพม่าอย่างน้อย83นายข้ามแดนเข้าสู่อินเดีย เพื่อขอความคุ้มครองจากทางการอินเดียในรัฐมิโรซัมด้านสำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อ27ธันวาคมค่ายที่เนินเขาคาเวบายูในเมืองปาลัดเววันที่28ธันวาคมค่ายฐานเดอะพอยต์377เมืองปาลัดเวบริเวณชายแดนอินเดียเมียนมาถูกกองทัพอารกันยึดหลังจากการยึดครอบครองแล้วทหารสภาทหาพรพม่า ขนอาวุธหลบหนีไปยังฝั่งอินเดียซึ่งฐานทั้งหมด151นายถูกกองทัพอินเดียควบคุมและคุ้มกันความคืบหน้าล่าสุดสันเพชรจวกรัฐบาลจงใจทำผิดกฎหมายวินัยการคลังตกแต่งตัวเลขเงินนอกงบนายสันเพชรบุญยามณีซสสงขาพักประชาธิปัตย์ในฐานะ คณะกรรมาการศึกษาการจัดทำรรและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงร่างพรบง,งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ2567ที่จะพิจารณาวาระแรกในวันที่3-5มก,กราคม2567ว่างบประมาณปี2567มีกรอบวงเงินรวม3.48ล้านล้านบาทแต่น่าสังเกตว่า หน่วยงานที่รับงบประมาณซึ่งเป็นผู้นำนโยบายของรัฐไปปฏิบัติได้มีคำของบประมาณไปยังสำนักงบประมาณสูงถึง5.8ล้านล้านบาทนั่นหมายความว่าหน่วยงานที่ขอรับงบประมาณจะถูกตัดลดงบที่ยื่นขอมากว่า2.32ล้านล้านบาทคิดเป็นร้อยละ40ที่ถูกตัดงบจากคำขอ น่าเสียดายว่าความทุกข์ร้อนของประชาชนหลายประการที่ร้องเรียนผ่านทางสภาหรือร้องเรียนผ่านหน่วยงานโดยตรงอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือดำเนินการในปีงบประมาณ2,567เนื่องจากวงเงินงบประมาณมีจำกัดนายสันเพชได้ตั้งข้อสังเกตงบประมาณที่น่ากังวลว่าตามเอกสารงบประมาณปี2,567ที่รัฐบาลมีไรายได้เงินนอกทั้งสิ้น 2.4ล้านล้านบาทและมีรายจ่ายเงินนอก2.11ล้านล้านบาททําให้เงินนอกงบประมาณนั้นเกินดุลที่กระทรวงการคลังในตั้งไว้ที่2 9 8 8 8 8ล้านบาทจะเป็นการสร้างภาพฐานะการคลังของรัฐบาลให้ดูดีเกินไปหรือไม่อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ต้องคงเป้าหมายการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณในปี2567ไว้ที่ 6 9 3 0 0 0ล้านบาทรองรับการเบิกจ่ายที่ได้รับการจัดสรรไว้ตามที่รัฐสภาอนุมัติส่วนที่เบิกจ่ายไม่ทันก็คาดว่าหน่วยงานรับงบประมาณคงจะขออนุมัติคอรมอการเงินนี้ไว้เบิกเลือ่อมปีในปีถัดไปทั้งนี้คงจะไม่มีหน่วยงานรับงบประมาณใดนำเงินเหลือจ่ายส่งคืนครั้งดังเช่นสมัยนายชวนหลีกภยัยเป็นประธานสภา ที่ให้นำเงินคืนส่งครั่งนายสันเพชรกล่าวได้ว่าการทำให้ดุลเงินนอกงบประมาณเกิดการเกินดุลจึงเป็นภาพมายาเท่านั้นเพราะไม่ใช่เงินของรัฐบาลแต่เป็นเงินของหน่วยงานอื่นที่ได้รับอนุมัติให้ถือเงินส่วนนี้ไว้ใช้จ่ายหมุนเวียนได้เช่นสถานศึกษาโรงพยาบาลทุนหมุนเวียนหรือกองทุนต่างๆเป็นต้นอีกทางเมื่อพิจารณาถึง สัดส,ส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ของปี2,566มีสัดส,ส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อยู่ที่ร้อยละ62.1และคาดการณในปี2,567ร้อยละ64.0สิ่งที่รัฐบาลต้องคำนึงถึงหากจะดำเนินการนโยบายดิจิตอลว a l l ล็คือเรื่องของสภาพคล่องในตลาดการเงินและกฎหมายมาตรา53พรบวินัยการเงินการคลังที่กำหนดว่า การกู้เงินกรณีพิเศษจะต้องมีความจำเป็นเร่งด่วนซึ่งตนไม่ติดขัดที่รัฐบาลจะมุ่งดำเนินนโยบายดิจิตอลวอ l เล็แต่ตนไม่เห็นด้วยกับการกู้เงินเพื่อนำมาทำนโยบายนี้เพราะจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีความคืบหน้าล่าสุดเครื่องบินรบพมา่าถล่มยับเมืองเล่ากายของโกกางไปที่เมืองเล่ากาย ของงงโกกก้้าาันบล่าสุดกองทัพอากาศของสภาทหารทิ้งระเบิดและทำลายทุกวันเนื่อจโจมตีสถานที่ใดก็ตามที่คิดว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของโกก้างหรือ MNDAA ทำให้เกิดความเสียหายมากมายล่าสุดมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันเลยครับสำนักข่าวคิดทิดมีเดียรายงานว่าเมืองเล่ากายถูกกองทัพอากาศของสภาทหารทิ้งระเบิดและทำลายทุกวัน กองทัพโจมตีสถานที่ใดก็ตามที่คิดว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของโกก้างหรือ m n d a a ด้วยอาวุธหนักคนในพื้นที่บอกว่ามีความเสียหายมากมายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีทางอาก Р าศเหตุการณ์เริ่มต้นตั้งแต่19ธันวาคมการต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้งบริเวณเมืองเล่าก่และแม้แต่ในเมืองเล่ากายก็ยังเกิดการปะทะกันรายงานระบุอีกว่าหลังจากเกิดการสู้รบ ในเมืองเล่ากายและกองกำลังโกก้าง MNDAA สามารถควบคุมพื้นที่ได้บางส่วนและกองทัพผู้ก่อการร้ายได้เข้าโจมตีพื้นที่เหล่านั้นในวันที่ยิมสามธันวาคมและในวันที่ยิมสี่ธันวาคมพวกเขาบอกว่าพวกเขาถูกทิ้งระเบิดและโจมตีทางอากาศและความเสียหายก็ใหญ่หลวงมากเป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่าเมืองเล่ากายกลายเป็นเมืองที่พังทลายไปแล้วนอกจากนี้สายอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ในเมืองหลักๆ ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงยังมีคนบางส่วนที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองเล่ากาย m n d a a ประกาศว่าพลเรือน3รายถูกสังหารเนื่องจากการทิ้งระเบิดทางอากาศในเขตที่อยู่อาศัยโดยกองทัพผู้ก่อกรร้รายในเมืองโกกันและชินนีก่อนหน้านี้เมื่อยินสี3ธันวาคม2566กองทัพสภาทหารทิ้งระเบิดบริเวณชิโอของภูมิภาคโกกงัง หลายครั้งด้วยเครื่องบินไอพ่นและเกิดการระเบิดขึ้นในบริเวณที่อยู่อาศัยของผู้พัทินส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ5รายรวมทั้งเด็ก1คนและมีผู้เสียชีวิต1คน